บัส
เฮีย
ไอ้เหี้ย
แรงไปสัตว์
เบาๆดิไอ้เหี้ย ก็สวัสดีเหล่าคนชอบเกมการ์ดทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงอะไรวะ
กูไม่มีคลิปจะลง
ก็เหี้ย
เออ
ช่วงเดลิงเปิดบล็อกอะนะ
อืม
เอาชื่อนี้แล้วกันเดลิงเปิดบล็อกก็คือเป็นบล็อกเสริมหลักๆก็ของลอสกับของกาก้า
เป็น ก็เราจะเห็นนะชินเกินทัวดากอนตรงหน้าเลยแล้วก็เวตี้โกคูเดทอยเยอร์นะ
ลืมบอกไปอย่างหนึ่งวันนี้ผมก็พาคนมาเปิดบล็อกเป็นเพื่อนด้วยนะก็คือคุณบันเนี่ยครับ
เออก็อยู่กับมึงตลอดแหละ
คุณบันเนี่ยผมพาเปิดบล็อกด้วยเปิดคนเดียวไม่สนุกเอาคนช่วยเปิดด้วยดีกว่า
เออกูก็หารต่างกับมึงดีกว่า เผื่อได้ของดีกูได้ของดีดีวะ
<laughs> ก็จริงก็จริงก็จริง เอาล่ะบอกเลยที่สำคัญเว้ยที่เราจะมาเปิดวันนี้หวังอะไรวะ
แน่นอนแล้วเว้ย เอเดนเอสพี
ADP ไง
ต้องมาแล้วไหมครับ
ต้องมาแล้วปะไอ้เหี้ยคือไงวะการ์ดฟอยล์เนี่ยเอาจริงๆนะที่อยากได้เว้ยการ์ดฟอยล์เนี่ย
ชินกันทัวดากอน
อันเนี้ยอันนึงอ่ะกูอยากได้เหมือนกัน
เออ คนไม่ค่อยเปิดได้นะอีกตัวหนึ่งก็กาเวลใช่ไหม
กาเวลก็นี่แหละเป้าหมายสำคัญเลยเว้ย
เออว่าสำคัญเลยเว้ยกาเวลอากิโตะ
ไอ้กิโตะเอ้ยอันเนี้ย deck กูเล่นเว้ย
ครอสกูก็เล่น
ไอ้นี่คอร์ส deck มึงเหี้ย
อันนี้แล้วก็ไลท์
ไลท์ไอ้เหี้ยกูไม่เอาเด็ดขาดเว้ยอย่าออกมาเด็ดขาดไปนั่นน่ะ
เกลียดมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อาร์ตแม่งโคตรโง่เลยสำหรับกูนะ
เฮ้ยแต่มันก็เออโง่จริงๆนะ
ว่าเอ้ยมีนี่ด้วยดีกว่ามันเชื่อนะเฮ้ยเนตรสร้างโลหิตเดลี่ไอไงไอ้ใบนั้นน่ะการ์ดว่าอาร์ตตัวละครแม่งเท่ชิบหายเลย
อ๋อ แต่กูไม่เล่นนะเว้ย
เฮ้ย
เราไม่มีเด็กมา
แต่อย่างน้อยอาร์ตมันก็เท่ว่ะไอ้เหี้ย
เออมาสักหน่อยก็ได้นะ
คือแบบไอ้นั่นเรียนไอ้ซิงค์อ่ะนักดนตรีอ่ะกูอยากได้เหมือนกันเนี่ยเด็กกูเนี่ย
อย่าบ้าด้วยสิง
โอเค
โอเคเริ่มเปิดเลยไหมจากกล่องไหนดี
ใครเริ่มก่อนนะ
มาหยิบคนละกล่องกาก้าไป
ก็หยิบ กล่องนี้แล้วกัน
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เฮ้ยปัน กูจำได้ว่ามึงบอกว่าถ้าเกิดมึงเปิดได้ SP เอเดนมึงจะทำอะไรนะ
กูจะวาดเอเดนใส่ชุดน่ารักน่ารักลงกลุ่มเว้ย
เฮ้ยชุดยังไงวะกูอยากเห็นชักอยากเห็นแล้วดิ
เออเดี๋ยวมึงก็ได้ดู
มา
ถ้าเปิดได้นะ
กูขอเริ่มก่อนเว้ย
เออ เลยเว้ย
นี่ มือสั่นเว้ยมือสั่น
ตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เปิดกับธรรมดาเลย
ใจเย็นใจเย็น เชียโคตรสวยชินเกนเพอร์ดากอน
ของผมเออขอ SP เอเดนนะจ๊ะ
SBD เอเดนมันก็ออกมาแล้วปะ นี่ใบแรกของบล็อก
เออ
S-CBT01 and CBT02-1 นะใบแรกชินเกนโทดากอนคือใบเนี้ยโคตรเก่งเลยเว้ย
ใส่ดากอตได้จากทุกเวิลด์
แต่มันต้องออกเป็นตัวมันเป็นบัดดี้อะนะ
เออเก่งไงเท่เว้ย เท่นะฮะ
ไป อันนี้
กากาลิง
กากาลิงก็เฮียละ
เหมือนปัดลิงเลย
อ่านไม่ก็เหมือนบัลลิงไหมแต่มันด้วยเซตว่ะ
ดีตัว
อีกาไฮลิน
กาไฮลีจะเห็นในการ์ตูนพระเอกนี่แบบใช้แล้วอย่างเท่เลยนะ
ต้องใส่แล้วไม่ว่าบัน
โอ้ใส่สีเลยแต่แม่งไม่เพิ่มเกียรติเลยเว้ยในการ์ตูนเนี่ยเอามาฮิวอย่างเดียว
เอาไปฮิว
ของจริงเพิ่มเกียรติเว้ย
ดีการตื่นเทพประยุทธ์วันนี้จะได้อีกรอดิ
เหมาะ มาเหอะตัดเฟดกูไม่กลัวแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยใบนี้โกง
มากันให้หมด
แยกไปนี่กากาเมจิก
ไม่ใช่ กาเกนทัวดราก้อน้
อันนี อะไรวะเกนโทไลจินฟูมาเอ้ย
ไลจินฟูมะเพิ่มเวฟนะ
เออใบนี้โคตรเทพ
เอ้ยเมจิกไม่เอามาอ่านชื่อเนี่ยเราฆ่าไปเมือนกาก้ากูได้ยังไง
ไอ้เหี้ย เกนโทชินเบดเมดนี่ใบนี้ทำอะไรได้วะ
ก็ถ้าลงมาก็เด้งการ์ดขึ้นมือนะแต่ถ้าลงด้วย GE โวเด้งทุกใบขึ้นมือเลยนะเว้ย
เชี่ยโคตรโหด
เอฟเฟกต์ไม่ถูกยกเลิกอีกต่างหากตัวเนี้ยโหดจริง
เออไปแค่นั้นแหละ โอ้กาก้าไม่ได้เล่นเมจิกเลยเว้ย แล้วด้วยอยู่บ้านก็มีแค่คาตานะไม่ใช่
เราก็เรียกกันคาตาน่าไงไม่จริงมันขี้เกียจเก็บว่ะ
อี
นักดนตรี
สิง อย่าออกมานะเว้ย อาร์ตตัวละครมึงอ่ะอย่าออกมาเด็ดขาดบอกเลย
สักตัวกูไม่เอาบอกเลยอย่านะเว้ย
ขอร้องขอร้องใบนี้ไม่เอาจริงๆ โอ้ว่ะ
อย่างยี่
โลกาเซอุสล่างใหม่ใบนี้ได้จริงอยู่
โอ้โหแล้วพี่น้อง
ก็ของยังกี้
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ยกระดิ่งฟอยด้วยว่ะ
เอ๊ะเฮ้ยขอบท้องขอบท้อง
เฮ้ย ขอบท้องเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเทพเทพเทพว้าวว้าว
ไปก่อนไปก่อนอี เฮ้ยมันซ้ายเฮ้ยมันซ้ายแล้วมันซ้ายแล้ว
เฮ้ยชุบออกออก
ออกอะไรออกออก โอ้ไอกิโต
เอ้ยไอ้ตัว
เอ้ยใบนี้เล่นอยู่ใบนี้เล่นอยู่
ก็ได้เล่นอยู่แล้วว่า
เฮ้ยอย่างไรก็ได้ไอกิโตะว่ะใบนี้กูเล่นเว้ย
ไอ้ตัวละครไม่เป็นคอร์สหรือกาไปไม่กูวะฮะ
ใจเย็นๆของดีให้ไม่ออกมาง่ายๆเลยเว้ยไปตามกระบัน
ตากูตากู นี่เห็นนี่ไหม
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เราจะไม่เปิดดูเหมือนไอรินนะเราจะ เปิดหลังเลย
เออไปเลยครั้งนี้ไม่รอจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ขอบทอง
ของท้องเออ
ขอบทองครับผม
เฮ้ยออกอะไรวะ
ออกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยกระเหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวเมื่อกี้เอาไฮเฉยไฮเป็นหนึ่งดอกอะ
ไปต่อไปเลยวะ
นี่ ของจริงนะจ๊ะ
3 2 1ไปโอ้
2 1ชินกับกระทัวโอ้
ยชิคาคากูดาคน
โห
เชี่ยไปนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาโคตรดี
เอาอ่ะบัดดี้ของฉันชินกระทัวนะก็
ไอ้บันมึงทำได้ไงวะ
กูเท่ไงกาก้าเรียกกูเว้ย
เฮ้ยแล้วก็ไปเดียวโอ้โหเชี่ยเลย
กู ขอกาเวลนะว้าวอีกกองอีกกอง
นี่มาพร้อมต่อไปเว้ย
กาเวลไม่ต้องมาเลยวะ
SCBT 01 and CBT 02-2 บล็อกนี้ของเสือวาไรตี้
อ้าวไม่ได้เล่นดิลิน
ไม่อยากหยิบพลังนี้มาใช้หรอกเว้ย
ของกู
พลังขี้โม้เอ้ยใบนั้นก็อยากได้นะของ Vanity ของไอ้อะไรนะรันมาไอ้รันมาอาร์ตตัวละคร
เท่ไง
โคตรเท่ มาแกะกันเลยดีกว่า
นี่เปิดมาเลยเวตี้โกคูเดสทอยเยอร์
เปิดมา Vanity ร่างพัฒนาสุดเทพของ Vanity
กับ skill ใหม่ของเขา
ทำอะไรได้วะ
ประตูมิติปฐมบทเน้นด้วย
เขาเรียกว่าอะไรลอสเวเดอร์ลง drop เว้ยจ่าย2
ลอร์ดเวเดอร์
gauge call ลงมาเอา2ใบถอด soul ให้หมดแล้วลง drop เลยเชี่ยโคตรโคตรเก่ง
ลงดอกโคตรเทพอ่ะ
นี
ปืนที่เราใฝ่ฝันเว้ย
ปืนเทพมาแล้ว
Penetrate Triple Attack ครับผม
เชี่ยกูจะเอาชีวิตรอดจากลอสยังไงวะถามจริง
ง่ายๆเว้ย buddy box มันทำอะไรได้วะ
ดีใบนี้เอามาเล่นกับบัตรอายกูว่าเก่งเลยเว้ย
ของดีเว้ยกันทุกอย่างให้กับลอร์ด
เห็นว่าไอ้อะไรนะไอ้ตัวตีจั่วของเด็กลอสมึงไม่กันทำลาย
อีรากิดูชั่นเนี่ยนะ
ใบเนี่ยช่วยได้เยอะเลยเว้ยแม่งกันเนกันทำลายเว้ยบอกเลยไม่โดนทำลายทั้งสนามอ่ะ
ต่อ
นี
เฮ้ยอ่ยากได้ฟอยล์ใบนี้ว่ะ
การลุกลานจากห้วงลึกและอเวจีใบเนี่ย climax rare
ขอแล้วเว้ย
ถ้าเกิดออก climax rare นะเว้ย ขายได้ราคาดี
ขอสักใบก็ได้วะ คือกู มึงเคยเห็นโล่7ใบในใบเดียววะ
ไอ้นี่อ่ะเฮ้ยใบนี้จริงอ่ะเดี๋ยวหา skill นี่
นำการ์ด7 ใบดอกเข้าสู่
โอ้โห แต่ไม่ได้มี soulguard ดิ
มึงโดนทำลายมันจบเลยเว้ย ชิบหาย
เรื่องจะมี soul ทำไมเยอะนี่มาแล้วทัพขบวนสวรรค์เองจะได้หนีไม่ใช่เหรอบัน
จะไป มาเลย เด็กผม มาจากการเรียนเราเป็นลูกรัก
เอ้ยอาร์ตกาเบลเอสซีมาแล้วไปวะไอห้องน้ำเลย
ห้องน้ำไม่ได้เล่น
ไป
เขาว่า4กล่องนี้เล่นได้เลยใช่ไหม
ฮะ4 กล่องก็ยังไม่เก่งอยู่ดีไปหาของเสริมมา
1กล่องเล่นได้4กล่องก็ยังไม่เก่ง นี่ของเสริมนะจ๊ะ
เตรียมของเสริมมายังอ่ะ
มาแล้วเว้ย
ไป
มีแค่ลดจำนวนประชากรอะเล่นเคออสไอ้เหี้ย
นี่เหี้ยโคตรอาร์ตมิงโคตรเท่เลยสัตว์
แนวลดเลือดตัวเองเว้ย เอเดนเจ็บมึงตาย
กอรี่ นี่เอเดนโคตรสวย
งามเวอร์ครับคนนี้
กดงามอ่ะ
เป็นที่รักของทุกคน
โอ้โหเหี้ยไอ้โคตรเท่ นี่จอกศักดิ์สิทธิ์จอกศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์
จอก ศักดิ์สิทธิ์มันจะพร่ำเพรื่อไปไหนวะเฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์เกิน
เขียนตันหาสตาร์ที่กูมาแล้ว
สตาร์ดิกมึงมาแล้วนี่ไอ้บัน
แยกไว้เลยกูต้องเล่น เจอไก่ฟ้ากู
โอ้มาแล้วไก่ฟ้า
Galaxy Formation ที่โคตรยากเลยเว้ย
ประกายแสงแห่งราชันครอสฟาเนสแอสโทโลเกีย
ต้องใช้ทรงกลมฟ้าถึง4ใบบนสนามนะ Galaxy Formation จึงถึงจะติดมี Double Attack แจก Penetrate กับบวกหมื่นทั้งสนามนะแล้ว
บวกคีด้วยโอ้โห
บวกคีทั้งสนามแถมถ้าโจมตีเสร็จนะเว้ยทิ้งมือหนึ่งใบ stand ทั้งสนาม
เชี่ยโคตรโกง
ของโคตรดีเว้ย
หายไปใบหนึ่งก็ใช้ไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอใบเนี้ย
เวฟหนักๆดีหายไปหนึ่งจบเลยเว้ย อ่าฮ่า
การดี
ร่างใหม่กาก้าเว้ย
กาแล็กซี่เบรเวอร์แกนทัวร์เควซ่าไอ้เหี้ยทำไมชื่อมันเท่จังวะ
เฮ้ยเท่สัตว์มึงเคยเห็นชูตติ้งคาวไอซ่าปะซิงโคโทขั้นจิตบริสุทธิ์อะ
ไอ้อยู่กับสตาร์ไหม นี่อันนี้ไอ้อันนี้ของอะไรวะเนี่ย
ของสตาร์
มังกรสมกลมฟ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าหมากรุก
ทรง หมาลงไปเหี้ยนะ นี่ก็ทรงกลมฟ้าเขาจัดให้อย่างดีเลยนะ
สมฟ้า ไอ้หมากรุกใครเล่นหมากรุกวะ
ไม่มีไว้เหี้ย
เอาไปขายทิ้งแม่ง
ขายทิ้งไม่เองเลยไม่ใช้
ใครอยากได้ก็ติดต่อซื้อได้นะ
คือไม่ใช่เครดิตเลย
เมื่อไหร่ไปเช็คเครดิตตัวเองสักทีวะ
สักหน่อยแล้วกัน
นี่หมากรุก
เอ้ยมึงแยกกับคอร์สกูหน่อยดิวะ
โอเคโอเค
โอ้ยคอร์สมือต้องไปเลยอะไรแค่สมัยเฉยคอร์สมือขอนะดีที่กินสมัยเฉย
ต่อไปนี่เสียฟอสเฮ้ยมันสีทองไว้มันสีทองมาวัน
แหมเท่เชีย เฮ้ยเปิดดิดูดิ
อย่าเพิ่งขอไปทีละใบไปทีละใบเฮ้ยหมากลุก
เฮ้ย หมากลุกไปไกลเฮียกูเป็นลอยวีนก็มาดิครับ หมากลุกหมากลุก อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสีทองเว้ยสีทอง
เฮ้ยทอง
สีทองมันไกลเลยบุกุดไหน
กุด มายังมายังมาแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาสีฟ้าไปแดงก่อน
กูก็เฮียแล้วออกไป
ไป
นี่ขอบทองปะ
ขอบทองขอบทอง
ขอบทองปะขอบทอง
ขอบทอง ออก ออก
โอ้
โอ้ ยโอ้ย
เย้ โอ้โห
โอ้ยเชี่ย
ไอ้ลิ้นคิดเจ๋งวะโอ้โห
มาแล้วเอ็นี่
บ้าไปเลย เดี๋ยวทำแฟกพิเศษให้เลยเว้ยโอ้โห
โอ้โห เชี่ยเด้โอ้โห
แถมคลั่ง
ข้างจบแล้วจบแล้วคุณ
โอ้จบแล้วจบแล้ว
โอ้การเปิดบล็อกครั้งนี้มาดีชิบหาย ไป
ขอของดีให้พ่อนะ
เอาการ์ดสีฟ้ามึงออกไปก่อนนี่การ์ดสีฟ้าข้างหลังมึงอ่ะ
ไหนวะอ๋อไอการสีฟ้าเนี่ย
ก็ข้างหลังนี้ ไป เชี่ยคนตรงนี้
เอาไปก่อนเอาไปปัดไปดิ
ไป
นี่มาละ
มาเปิดเลยไม่รีรอ
ไม่รอไม่รอเฮ้ยเฮ้ยหลังดำ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยไอชิบหายกูเห็นแล้ว
คืออะไรวะ
มันคือกาเวลเว้ยอาร์ตทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ดีอยู
บัดดี้แลเลยนะเว้ยกาเวล
่ ได้มาสองแบบก็ดีวะ
มีเอามาเล่นวะ
สวย
เฮ้ยเราเลยเหนือใครแบกแลนะลิน
ใครอยากแล้วต้องออกแล้ววะการ์ดมันแพง
เฮ้ยแต่เราซักเศษด้วยการที่ต้องการเอ้ยเหลือคอร์สกูยังไม่มีคอร์สเลยเว้ย
แต่คอร์สเอาไม่ออกแน่คอร์สอ่ะ
เฮ้ยเอาให้กูสักใบเดี๋ยวดิ สดชื่น
เชี่ยหอมว่ะ กลิ่นของชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานจริงๆ
ของการ์ดใหม่ของการ์ดใหม่
ขอก้าวหน่อยขอก้าวหน่อยนะต่อ
อธิษฐานสิลันมา
หลันมาไอ้เหี้ยไอ้กูลิน
ลินมาไง
เอ้ย
ลินมา Channel
ลินมาจะมีทางมีแน่นอนฉันจะไม่ใจร้อน
ฉันจะรอเวลาที่เก็บพ่ายแพ้บ่อยๆนะมึง
เออนั่นแหละกูค่อยเปิดร้อนไอ้สัส ถ้าเกิดนายทำให้ความปรารถนาฉันเป็นจริงได้นะ ฉันขอ climax rare เน้นๆ
นี่
เฮ้ย
พลัง
เชี่ยเชี่ย สัมผัสได้ถึงพลังว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะมึงอย่าเพิ่งถอดการ์ดฟ้าเลยเราจะต้องลุ้นว่าเป็นหลังลอสด้วย
เออไหวเฮีย
อย่ามองอย่ามอง
นี่วะ
ว่า
การ์ดฟ้าเอาไปก่อน
เฮ้ย
การ์ดฟ้าเอาไปก่อน
มึงเห็นดำๆป่ะ
การเฮ้ยมันต้องเป็นแน่นอนเว้ย
เกลชัวร์
เกี่ยวกับเฮียอย่าออกมาด้วย
เฮ้ยดำ
เฮ้ยดำดำ
หลังดำหลังดำ
หลังดำมันจะออกอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บ โอ้ยเฮียเอ้ย
แล้วหลังล้อเหรอวะหลังล้อเลย ไม่ทันวะโอ้ไอลินดวงหมดแล้ว
โอ้ยเชี่ยหลังล้อด้วย
ว่า
นี่ได้ไปแล้ว Vanity Goku Destroyer อันนี้เป็น art buddy rare นะก็สวยดีแต่มันก็ดำเนียมอะ
แต่อยากได้ art ตัวละครมากกว่า
ตามมึงแล้ว
ตากูนี่ดูเฮ้ยทองขอบทองอีกแล้ว
ขอบทอง
ขอบทองอีกแล้วขอบทองอีกแล้ว
หลังร้อนปะวะ
ไม่เป็น art ตัวละคร
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย art ตัวละคร art ตัวละคร
ตัวละคร
มานะเอานะหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม
art ตัวละครมึงอ่ะอย่าออกมาเด็ดขาด
สองสาม
โอ้ยมัน
มาทำเชี่ย กูเล่น
โอ้ยเชี่ยออกมาทำไมดีไอ้ซิงมึง
กูมาทำเชี่ยมา
ไป อีกคนละ
ไปกี่กองแล้ว2 4 6โอ้โหยังไม่ได้ใครแม็กแลเลย
ขอแค่เหมือนกันหน่อย เกลมันจะออกมาปะ
เป็นไงอันนี้ มาถึง2แผ่น
เฮ้ยโคตรเท่อะไรวะเนี่ย
นี่มันพิเศษจริงๆกูว่านี่แหละเว้ย
กูว่ามันบ่งบอกถึงลางดีของมึงไว้วัน
เออใช่มาถึง2แผ่นอย่างนี้ climax rare ชัวร์
มันจะเป็นอะไรไปได้วะคอยดูเว้ย
มาดิโอ้โหน้ำเงิน
มาสามโอ้ยน้ำเงินเงินออกมา มันจะเป็นตัวไหนอีกนอกจากกาก้าวะเนี่ยโอ้โห
นี่ดู
กาก้าเอ้ยก็เท่ดีนะ
เท่ บัดดี้แลกาก้าไง
เอ
นี่
มา
พลัง
พลังล้อซุย
สถิตอยู่แก่ข้า
ขอ art ตัวละครเน้น
ขอบ
ทองทองอย่างนี้
มา
ว้าว โคตรดี
มาโกคูเดทอยเออร์ SP สวยๆวิบวับวิบวับ ว่า ดูดีอยู่นะเว้ย
บางทีดูดี
ไป
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยไป
เหี้ย ด
เอา
ี
มาดูผลประกอบการวันนี้ดีกว่านี่ผลประกอบการวันนี้ของเรานะ นี่ซิงเอามาทำไมวะบัน
เจอทิ้งดิเหี้ย
เจอทิ้งไม่
ไกลไกลตี
อี
โอ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจ นี่
ทิ้งนะ
ซิงอันนี้เป็นการ์ด SP สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไว้ตรงกลาง
สวยเนาะ
สวยดี
สวยดีสวยดี นี่ต่อไป อันนี้ Vanity Goku Buddy Rare เฮ้ยวันนี้ก็
หลังดำคูๆเลยนะ
หลังดำโคตร cool อ่ะเฮีย นี่กาเวลสีทองก็สวยเหมือนกัน Buddy Rare
ปฏิแล สวยนะเฮ้ยสีสวยนะไม่ใช่ทองขี้แบบที่ผ่านมานี่คือแบบทองแหละ
ใช่แต่นี่สวยใช่ก็สวยนะ นี่
ชินอยู่กันตัวแล้วก็บัดดี้แลเว้ย
ชินกโทดากอนนี่นี่ก็ rare สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไปอยู่ในเด็กนะ
ใบนี้อยู่ใน deck เลย นี่
เวอร์ตี้โกคูเรสทอยเยอร์เอสพีนะ
ใบนี้ ดิโกคุ โหเปิดได้ไงวะ
เฮ้ยสวยมันเลือกชัดอ่ะ
เอ้ยโคตรดีแต่นี่ ใบนี้ผลประกอบการที่ดีที่สุด
แบตกล่องมาคือคุ้มมาก
เนี่ย
มันดีเลย
ต้องขอบคุณกูด้วยบันกูเปิดได้รู้อะไรไหมบัน
ก็ไม่ได้เกิดอีกแล้ว อะไรวะ
เอเดรักกูอะ
ก็เฮียแล้วอีกูไม่ต้องเลย
นี่อยู่ตรงนี้เลยใบเดียวสวยมากนี่ชินกาเกนโทดากอนอะ
สวยๆกูได้
SP สวยๆเลย
นี่ไงสูงก็เป็นบัดดี้ของฉัน วันกันกาก้า
อีอากิโตนี่ใบนี้เด็กนี่กูเล่นเว้ย
เฮ้ยลินเอาไปตบคนในที่ขอบ่อยๆดิเฮ้ยหรือโดนคนตบวะ
ส่วนมากดูคนตบอ่ะ
เฮ้ยเฮียจบละ
นี่จบละอ่ะคอร์สมึงไปไหนวะ
เอ้าคอร์สกูหาย
ข่าวชิบหายไม่มีคอร์สมึงอ่ะน่าเสียดายจังเลยว่าวันไปหาซื้อแยกนะ
ใครอยากแลด้วย
โอเคซื้อแยก
ใครขายต่อถูกๆก็ ปล่อยมาทางนี้ได้นะเราก็อยากได้แค่แม็กแลกันเหมือนกันสักใบหนึ่ง
เอาล่ะมาพูดปิดคลิปกันเลยดีกว่า
พร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมกันพร้อมกันนะพร้อมกัน
โอเค
3 2 1 แล้วเจอกันคลิปต่อไป
แล้วเจอกันคลิปต่อไป ไปจบอย่าลืมดูรูปกูด้วย